สวัสดีครับ Is my life is my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้ก็คือมุมสุขภาพของเส้นผม ถ้าหากท่านใดที่มีอาการผมหงอกก่อนวัย ผมร่วง แล้วอยากทำให้ผมดกดำ เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะบำบัดรักษา แล้วก็ดูแลเส้นผมทำให้ที่มีเส้นผมดกดำและก็หนาขึ้น เราจะใช้สมุนไพรบอระเพ็ดในการที่จะตากแห้งแล้วก็ไปบดเป็นผงชงกับน้ำร้อนดื่ม ขนาดเท่าไหร่ เราไปทำความรู้จักกันเลยนะครับสำหรับสมุนไพรบอระเพ็ดครับผม
ผมหงอกก่อนวัย หยุดผมร่วง ผมดกหนาขึ้น เราจะใช้สมุนไพรบอระเพ็ดสดๆ เรามาทราบสรรพคุณสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับสรรพคุณของบอระเพ็ด ช่วยให้ผมดกหนาขึ้น และอาการผมหงอก ผมร่วงก็จะลดน้อยลงไป ซึ่งจะได้ผลดีอย่างมากกับผู้ที่มีอาการผมหงอกก่อนวัย แก้อาการคันหนังศีรษะ แก้รังแค ช่วยรักษาโรคผิวหนังได้อย่างชะงัดนักแล โดยสมุนไพรบอระเพ็ด บางคนอาจจะบอกว่าพอได้ยินว่าทานบอระเพ็ดร้องยี่เลยนะครับ ก็คือบอระเพ็ดเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะมีรสที่ขม หวานเป็นลม ขมเป็นยา เราก็จะใช้สมุนไพรสำหรับที่จะแก้ผมหงอกก่อนวัย หยุดผมร่วง ผมดกหนาขึ้น เราจะใช้สดๆนี่แหละครับ มาสับแล้วก็หั่นให้ละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะตากแดดให้แห้ง หลังจากนั้นนะครับ พอแห้งแล้วจะ 3-4 แดด 5 แดดก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือ เราก็จะสับให้ละเอียดพอสมควรเพื่อที่จะตากแดดให้แห้งแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาบด พอบดได้เป็นผงแล้วนะครับ เราก็จะมาชงกับน้ำร้อน ก็คือเราจะทานเช้าเย็น ขนาดที่เราจะชงก็คือ ขนาด 600 มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือใช้ตวงเอาเลยนะครับ จะดีที่สุด 600 มิลลิกรัมต่อวันในการที่จะชงน้ำร้อนดื่ม เพื่อแก้ผมหงอกก่อนวัยหยุดผมร่วง ผมดกหนาขึ้นด้วยสมุนไพรบอระเพ็ดชะงัดนักแหล่สิบอกให้
ฟอร์วินไม่ใช่ยา ไม่ต้องทา ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องกิน ใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชาย ฟอร์วิน หลีกเลี่ยงการใช้ยา ตื่นเร็วกว่ายา 10 เท่า แข็งแกร่งกว่ายา 2 เท่า ตื่นง่าย หลับยาก สุดมาราธอน ไม่ลองไม่รู้ ชู 2 นิ้วได้เลย ฟอร์วิน ชู 2 นิ้วได้เลย ฟอร์วิน
ฟอร์วิน เสริมสมรรถภาพชาย ผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดี อายุการใช้งาน 2 ปี แนะนำจากช่องโจฮักนัสสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชาย ผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน